สวัสดี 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 สวัสดี
หนาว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 นั่งนั่งนอนนอนต้องห่มผ้าห่มใครไปภูกระดึงต้องผิงไฟ ดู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 เห็นนาฬิกามันพาเราไปเราก็รีบตามไปกันแล้วกัน ดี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 ถึงไงก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆเอายังไงก็เอาไม่ว่ากัน เห็นเขายิ้มเขาแย้มเขารักกันจังจนเทศกาลก็อยากจะทักทักกันสักนิดหนึ่ง สวัสดี สวัสดีปีใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันหยุดสุดสัปดาห์สบายๆแบบนี้นะคะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันหยุดแต่เราก็ไม่หยุดที่จะนำรถสวยๆมา review ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ ใครไม่ดูถือว่าพลาดมากเลยค่ะ
ค่ะ และก่อนที่เราจะรับชมไลฟ์ของเราในวันนี้นะคะ เรายังมีอีกหนึ่งบริการพิเศษดีๆนะคะ มาแนะนำให้กับท่านผู้ชมอีกด้วยค่ะ
สำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดทุกท่านค่ะ ที่ไม่สะดวกเดินทางมาชมรถที่โชว์รูมของเรานะคะ สามารถ add ไลน์เข้ามาได้ที่ @benz_nk หรือว่าสแกน QR code ค่ะ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอของท่านตอนนี้นะคะ เพื่อวิดีโอคอลคุยกับเจ้าที่ฝ่ายขายของเรา เพื่อดูรถกันแบบละเอียดละเอียดทุกจุดเพิ่มเติมกันแบบสดๆได้เลยนะคะ
และที่พิเศษสุดๆ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ทางเราค่ะยังมีบริการใหม่ล่าสุดค่ะกับ NK Delivery Service นะคะสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ไม่สะดวกเดินทางมารับรถที่โชว์รูมของเราค่ะ เรายังมีบริการส่งรถสไลด์ไปให้ฟรีถึงหน้าบ้านคุณทุกทิศทั่วไทยภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ เรียกได้ว่านอนอยู่บ้านดูไลฟ์ของเราแบบสบายๆนะคะ ก็รอรับรถกันแบบ Delivery ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ เอกสิทธิพิเศษนี้นะคะ เฉพาะที่ BENZ NK เท่านั้นนะคะ
ห้ามพลาดบริการดีๆแบบนี้กันเลยนะคะ
และอย่างที่เกริ่นไปในตอนแรกนะคะ ว่าถ้าไม่ดูไลฟ์ของเราในวันนี้นะคะ ถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาเป็นที่สุดเลยค่ะรถคันนี้
ราคาคันนี้ค่ะที่เบนเคตั้งไว้เนี่ยเพียง 1,990,000 บาทเท่านั้นเองนะคะท่านผู้ชม
และคันนี้นะคะมาพร้อมกับออปชันนะคะ เรียกได้ว่าเต็มๆเลยค่ะ น้องหนุ่งหนิงกับคันนี้เลยนะคะ Mercedes-Benz E300 Hybrid AMG ค่ะ มาพร้อมกับสีภายนอกนะคะ ที่เป็นสี Obsidian Black ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มาในรหัสตัวถัง W212 ค่ะ เป็นรุ่น Facelift นะคะ ดีไซน์เนี่ยจะมีความสวยสง่างามนะคะ ตามแบบฉบับ Mercedes-Benz เลยค่ะ และรถรุ่นนี้นะคะยังได้รับความนิยมจากลูกค้าเป็นอย่างมากเลยนะคะ ด้วยเขาค่ะมีขนาดตัวถังนะคะ ที่มีความพอเหมาะพอดีค่ะ และก็ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ที่เรียกได้ว่าครบครันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคันค่ะ และไฟหน้าสุดโฉบเฉี่ยวดวงนี้นะคะ เป็นระบบไฟ Intelligent Light System ค่ะ หรือว่าระบบไฟส่องสว่างอัจฉริยะนะคะ และในส่วนของด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตจาก AMG ขนาดถึง 18 นิ้วเลยนะคะ ในสัดส่วนของด้านข้างเนี่ยจะเห็นได้ว่า ตัวรถนะคะเหมาะกับเป็นรถผู้บริหารก็ดีนะคะ หรือว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ได้เช่นกันค่ะ และเขานะคะก็ยังมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ที่แบบครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Keyless Go Package นะคะ เพียงแค่เรานะคะพกกุญแจไว้ใกล้ตัวค่ะ ก็สามารถเปิดปิดประตูนะคะ ได้อย่างอัตโนมัติเลยค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของหลังคาแก้วอีกด้วยนะคะ รถคันนี้นะคะ ได้ทั้งความสะดวกสบายค่ะ แล้วก็ยังได้ดีไซน์ที่เป็นแบบสปอร์ตอีกด้วยค่ะ เยี่ยมสุดๆไปเลยค่ะ
มาในส่วนของไฟท้ายของเขานะคะ ก็มีความสวยงามเช่นกันค่ะ ไฟท้ายแบบนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของ E300 นะคะ ตัว Facelift คันนี้เลยด้วยรหัสตัวถัง W212 ค่ะ เขาก็จะมีความใหญ่นะคะ แล้วก็เด่นชัดด้วยเส้น LED ค่ะ ที่เด่นสง่างามเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับความประหยัดค่ะ เพราะว่าเขามาด้วยเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดนะคะ ขนาดความจุอยู่ที่ 2,200 ซีซีค่ะ พร้อมทำแรงม้าสูงสุดนะคะ ได้มากถึง 204 แรงม้า ผสมผสานการทำงานนะคะ ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 27 แรงม้า รวมทั้งสิ้นเนี่ย 231 แรงม้ากันเลยนะคะท่านผู้ชม และยังสามารถทำ top speed นะคะ ทะยานได้มากถึง 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันอีกด้วยค่ะ และคันนี้นะคะเป็นชุดแต่ง AMG ค่ะ ซึ่งช่วงล่างของ AMG นะคะ ก็จะมีขนาดที่ต่ำกว่ารุ่นปกติค่ะ ถึง 8 มิลลิเมตรนะคะ ตรงนี้เนี่ยช่วยทำให้การยึดเกาะถนนของเขาเนี่ยค่ะมีความดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นค่ะ ควบคุมได้อย่างง่ายดายนะคะ แล้วก็หนึบทุกทางโค้งแน่นอนค่ะ ที่สำคัญนะคะ ช่วงล่างของเขานะคะ มีความนุ่มนวลค่ะ ไม่รู้สึกถึงความกระด้างนะคะทำให้การขับขี่ของคันนี้ค่ะ มีความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกสบายเป็นอย่างมากเลยค่ะ และภายในคันนี้นะคะ ก็มาเป็นแบบเบาะหนังสีดำค่ะ ที่ดูแลรักษาง่ายนะคะ และที่สำคัญเนี่ยโอ้โห บอกเลยนะคะ ว่าการนั่งของเขานะคะ รู้สึกสบายมากค่ะ เพราะว่ามีความโอ่อ่านะคะ แล้วก็กว้างขวางเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมที่สำคัญนะคะคันนี้ยังมาพร้อมกับออปชั่นแบบครบครันอีกด้วยใช่ไหมคะพี่เมย์
ใช่แล้วค่ะ ออปชันนะคะมีมาแบบเต็มๆเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่หน้าจอเลยนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ Command Online ค่ะ ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะคะ และในส่วนของคอนโซลกลางต่างๆนะคะ ก็ออกแบบมาได้อย่างลงตัวค่ะ มีในส่วนของ Heating Seat นะคะ แล้วก็ปรับอุณหภูมิแอร์เนี่ยสามารถแยกอิสระซ้ายขวาระหว่างผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าได้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะยังมาพร้อมกับเครื่องเสียงนะคะ Harman Kardon เสียงเนี่ยใสกังวานมากๆเลยนะคะ และสิ่งที่ทำให้คันนี้นะคะ แตกต่างจากคันอื่นๆค่ะ เพราะว่าเขานะคะมาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะคะ ที่มาอยู่ในรุ่น Facelift รุ่นนี้นะคะทำให้การมองเห็นเนี่ยรอบทิศทางเลยละค่ะ และก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ ที่ครบครันด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบ Blind Spot Assist นะคะ ซึ่งระบบนี้ค่ะจะช่วยเตือนผู้ขับขี่นะคะ เมื่อมีรถเนี่ยเข้ามาในจุดบอดนะคะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีในส่วนของ Lane Keeping Assist นะคะ ก็คือเป็นระบบที่ช่วยควบคุมรถนะคะ ให้อยู่ในเลนค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ช่วยลดอุบัติเหตุค่ะ เวลาที่เราเผลอนะคะ หรือว่าเราเนี่ยเกิดอาการหลับในเนี่ยระบบนี้เนี่ยก็ช่วยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
นอกเหนือจากนั้นนะคะ คันนี้ยังมาพร้อมกับหลังคาแก้วนะคะ ที่มาแบบ 2 บานใหญ่ ๆ เลยค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถมองท้องฟ้านะทำให้ห้องโดยสารของเรายิ่งดูโปร่งนั่นเองค่ะท่านผู้ชม ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เพิ่มบรรยากาศให้ห้องโดยสารค่ะด้วยไฟ ambient light นะคะ โอ้โห ถือได้ว่าคันนี้นะคะ ครบครันจริง ๆ เลยค่ะ
ค่ะ ออปชันนะคะ จัดหนักจัดเต็มขนาดนี้นะคะ ท่านผู้ชมจะจ่ายแพงกว่าทำไมล่ะคะ ในเมื่อรถคันนี้เนี่ยราคาแค่เพียง 1,990,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
รีบเข้ามาชมรถจริงที่โชว์รูมของเราก่อนได้เลยนะคะ โอ้โห คันนี้นะคะ ถือได้ว่ามีความคุ้มค่าจริง ๆ ค่ะพี่เมย์ สวยหรูนะคะ เหมาะกับท่านผู้ชมหลาย ๆ คนแน่นอนค่ะ กับคันนี้เลยนะคะ Mercedes-Benz E300 BlueTEC Hybrid Facelift AMG ค่ะ มาด้วยสีภายนอกเป็นสีดำ Obsidian Black นะคะ ภายในตกแต่งด้วยหนังสีดำเป็นแบบ Full Black ค่ะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2014 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียง 46,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เฉลี่ยต่อปีเนี่ยวิ่งมาไม่ถึง 10,000 กิโลเลยนะ
และออปชันของเขานะคะมาแบบล้นๆจัดเต็มกันเลยค่ะ ในส่วนของภายนอกนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคันนะคะ ไฟหน้าค่ะเป็นระบบ LED Intelligent Light System นะคะ ล้อแม็กค่ะให้มาถึง 18 นิ้วด้วยกันนะคะ และก็ยังมีในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ และในส่วนของภายในนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ Audio 20 ค่ะ Memory Package นะคะ Ambient Light ค่ะ เครื่องเสียง Harman Krdon นะคะ กล้อง 360 องศาค่ะ และก็ยังมีระบบ Lane Tracking Package นะคะ หลังคาแก้วค่ะ ออปชันเนี่ยเต็มสุดๆเลยนะคะ ราคาพิเศษเนี่ยอยู่แค่เพียง 1,990,000 บาทเท่านั้นค่ะ
เลือกรถที่ใช่ในราคาโดนๆ
พร้อมการตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ต้องคันนี้เลยนะคะ
ท่านผู้ชมสามารถเข้ามาชมรถสวยๆได้ที่เบนซ์เคนะคะ
เปิดให้บริการทุกวันเลยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย